หวยสูตรโบราณนะครับ เด่นไปที่เก้ากับสี่นะครับ บนล่างเก้ากับสี่บนและล่างนะครับ เข้าไปที่สี่ตัวนี้นะครับ สี่บนนะจับคู่แอดจับให้หกชุดนะไปที่สี่สามนะครับ สี่สามสามสี่รอบนี้มาดูกันว่ามันจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรมีอยู่ว่า สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เลขเด็ดหวยดังเด้อพี่น้องเด้อ กับแอดเจวันนี้นะครับ ประจำคลิปวันที่สองตุเอ่อสองธันวาหกเจ็ดนะครับ เริ่มเดือนนะครับ สุดท้ายของหกเจ็ดคือเดือนธันวาคมนะครับ สวัสดีไป สุผู้สุคนนะครับหวังว่าทุกผู้ทุกคนก็สิมีความสุขนะครับ สุขสำราญสุขใจกัน กับวันหวยออกที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะมีโชคมีชัยนะครับ กับหวยสัญจรเชียงใหม่นะครับ ประกาศผลไปที่รางวัลที่หนึ่งหกหกเก้าแปด สี่สามแล้วก็เลขท้าย สองตัวก็คือหกหนึ่งนะครับ หรือเอิ้นง่ายๆเลขบนก็แปดสี่สาม นะครับเลขล่างก็ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ คงจะรู้ผลกันไปตาม นั่นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีใจนำนะครับสำหรับผู้มีโชคมีชัยนะครับ สำหรับผู้บ่มีท่านนี้มีก็ตามหาโชคกันต่อไปพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> ไปถือเลขเนี่ยยกมือขึ้นเด้อนะครับ ก่อนปีใหม่ งวดต่อไปก็จะเป็นงวดวันที่สิบหก นะครับสิบหกธันวาเป็นงวดส่งท้ายของปีหกเจ็ดนะครับ งวดส่งท้ายของปีหกเจ็ดเพราะ ปีนี้ไม่มีสามสิบธันวานะครับ ที่จะออกหวยนะครับ จะเลื่อนไปนู่นนะครับ ตามประกาศของกองสลากเนี่ย นะคาดว่าคงจะไม่ผิดข่าวนี้นะครับสอง มกราคมนะครับ ก็ ก็ได้คำว่ามันคาบเกี่ยวกับวันหยุดนะครับเขาก็เลยขอ ทำระเบียบประกาศเลื่อนนะครับ ไปส่วนของ วันที่สามสิบก็ยกเลิกไป ปกติก็จะมีสามสิบ สามสิบ สามสิบธันวานะครับก่อนปีใหม่หนึ่งวันนะครับก่อนเข้าดาวหนึ่งวัน บางคนก็เสียดายนะครับ <laughs> อยากวัดดวงไว้แต่เข้าดาวว่าซั่นนะครับ ก็คงจะไปวัดดวงหลังเข้าดาวก็แล้วกันพี่น้องนะวันที่สามวันที่สองนะครับ ปีใหม่ แล้วก็จึงค่อยว่ากันนะครับ ก็เป็นงวดสุดท้ายส่งท้ายนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสำหรับปีหกเจ็ด นะปีหกเจ็ด สำหรับงวดหนึ่งธันวาก็ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ปล่อยต่องวดที่เก่าพี่น้องนะครับสำหรับเลขสูตรโบราณนะครับเลขสูตรโบราณเขาบอเข้ามาเบิ่งกันนะครับหวยออกไปที่ นะครับหวยออกไปที่แปด สี่สามแล้วก็หกหนึ่งนะครับ หวยสูตรโบราณนะครับเด่นไปที่เก้ากับสี่นะครับบนล่างเก้ากับสี่บนและล่างนะครับ เข้าไปที่สี่ตัวนี้นะครับ สี่บน นะจับคู่แอดจับให้หกชุดนะ ไปที่สี่แปดแปดอ่าไปที่สี่สาม <laughs> อันนี้ยกเลิก ไปที่สี่สามนะครับ สี่สามสามสี่ นะส่วนเก้าไม่ทำงานนะครับที่แอดดอกจันไว้นี่เห็นไหม ตั้งแต่ต้นคลิปที่ให้เลยนะครับ ให้เล็งสี่ไว้นะครับพี่น้องให้เล็งสี่ไว้เด้อนะครับ เลขอยู่ดีสำบายเลขนี้ นะครับก็สิเป็นเลขสี่ตัวนี้แหละนะก็สิเป็นตัวได้คือนะก็คืออีดีนะครับคือไปสี่สาม ถ้าเอาสู่ตารางเลขล็อกมา เดินไว้เนี่ยโอกาสหลุดค่อนข้างจะยากนะครับ บอกแล้วนะครับสูตรนี้ถ้าหลุดแล้วไม่หลุดอีกนะครับวันนี้ก็จะ ให้กันต่อเลยนะครับสำหรับ สูตรโบราณนะครับสูตรโบราณ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเด่น คลิปต่อไปก็จะเป็นเด่น เด่นล่างก่อนดีกว่านะครับเอาเอาล่างก่อนเอาล่างมาว่ากันก่อนนะครับ ล่างรอบนี้ แอด สรุปกันนิดนึงนะสรุปล่างไปที่ ดูข้อมูลสรุปนิดนึง หวยออกล่างนะครับออกไปที่ หกหนึ่งหนึ่งหกนะ ดู สี่สามนี่ไปบนนะครับ อืม ในชุดสรุปไม่มี หนึ่งกับหกเลยนะครับแต่ชุดเด่นมันมีนะครับ ชุดเด่นมันมี แอดกันก็ไม่ไม่มานะครับการไปที่ห้าหนึ่งมันไปที่หกหนึ่งหก บ่เป็นไรพี่น้อง จริงๆบ่บ่มีเลขหกมีครับแต่ว่ามันเอามาจัดชุดกันแล้วบ่บ่งามนะครับส่วน โซยุกับแอดกุ้งชนกันไปนะครับไปขึ้นบนเหมือนกันสี่สามสามสี่นะครับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ เซตนี้นะครับเด่นล่างรอบที่หนึ่งนะครับได้ สามเก้านะครับแต่เข้าไปที่ตัวรองที่หนึ่งนะครับ ไปที่หกหนึ่ง นะไปที่หกหนึ่ง ใครมาบ้างใครเข้าบ้าง เม นะครับเมรอบนี้หลุดไปนะครับ <coughs> แล้วก็ของคาน มาที่หนึ่งนะครับคานผ่านนะครับวินดี้ผ่านอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงวินดี้ นะเป็นเพิ่มเติมข้อมูลรอบที่สองนะครับ แอดแสงเดือนผ่านนะครับ ส่วนของหนูน้ำทิพย์เนี่ย ก็ผ่านนะครับแอดลืมเขียนว่าหนูน้ำทิพย์ด้วยนะครับ หนูน้ำทิพย์ผ่านที่หนึ่งนะ แล้วก็จะเป็นของ รัฐบาลไม่ผ่านอ่าโอเคกระดาษหลุดไปนะครับ แต่ไปดูบนนะพี่น้องบนนี่เขาสุดสูตรเลยครับนะครับ สามตัวไอ้สามตัวสิสามเซียน <laughs> หวยออกไปที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับแอดแสงเดือนมาที่หกนะ คนวันอังคารมาที่หนึ่งนะครับแล้วก็แอดวินดี้เนี่ย มาที่หก สามเจ้านี้ยังไม่หลุดไปไหนนะครับ ที่แอดบอกว่าชนตัวไหน ประกบกันได้แอดว่าจะจับสองชุดนี้ประกบกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าประกบกันก็บอกหกมาอีกก็ บ่ถึงรางวัลอีกแล้วพี่น้องนะครับก็จะเอาแต่สามมามันก็จะ ตะเปิดตะเปิดคือแอดเน้นไป ศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยนะครับเพราะว่ามันไปยังสั่นนะครับ มันเด่นศูนย์กับเก้าหลายครับกดนะครับสรุปรอบที่ หนึ่งเนี่ย อี พี ที่หนึ่งก็เข้าไปที่หนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวรอง จับแต้มจับแต้มให้นะครับ อืมไม่เข้ามันเอาสามมาจับนะครับส่วน ของคนวันอังคารเนี่ยนี่ครับคนวันอังคาร นะครับ เด่นล่าง เดินดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนของทางช่องหลุดไปรอบนี้หลุดนะครับแต่รอบต่อไปอย่าเผลออย่าพลาดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมันได้ตัวไหนนะครับของมารีแอดมารีนี่ก็เดินดีนะครับแอดมารีนี่ก็เดินดีนะครับเข้าทีหนึ่ง เอส บี นี่ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับรอบนี้ก็ไม่พลาด ของวัน นะครับ ของเดอะวันก็ไม่พลาดนะครับ หลวงปู่ชัยก็หลุดไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับแต่ละแต่ละเซียนแต่ละเจ้านะครับสรุป ร่างนะครับ สี่นี่ไปขึ้นบนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย แอดก็เดินหนึ่งอยู่นะครับเดินหนึ่งให้นะครับแต่ไม่มีหกมันก็เลยอันตรธาน เนี่ยสรุปไปไปบนเลยนะครับ ไปบนนู่นเลยนะเอาบนล่าง บนล่างมาที่ สี่สามสามสี่ตัวนี้นะครับบนล่างมาที่ตัวนี้นะครับ หวยออก แปด สี่สามโอเค บนล่างผ่านนะครับชุดนี้ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นสูตรโบราณนะครับผ่านไปที่สูตรโบราณ อ่านี่ที่แอดบอกว่ามันมันหลายตัวนะครับ ก็จับสี่ห้าเก้าเนี่ยยังไงก็มาตัวนะครับ เอามาประกบชุดตัวนี้นี่เข้าอยู่แล้วนะครับสามมาของแจ็คพอตเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ ของใครอีกเข้าอีกอะ สูตรโบราณของแจ็คพอตของบังเอิญเนี่ยบังเอิญก็เนี่ยบังเอิญรอบนี้ก็จะมาลงอีกนะครับ ก็จะมาจับเซตอย่างนี้นะครับนี่ของอาจารย์สาให้มานะครับ ลองมา โชว์ดูนะครับ มาที่หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ สามสี่มีไหมสามสี่มีบนล่างเลยนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับหวยออก แปดสี่ สามนะครับหกหนึ่ง ชุดเนี้ยเดินดีมาแล้วนะชุดนี้มาแล้ว ใครอยากได้ เดี๋ยว ให้ให้เซตนี้มันลงตัวก่อนเดี๋ยวเอามาประกบอีกทีหนึ่งเรามาเรามามาไล่กัน มันจะได้ชุดอย่างนี้ออกมานะครับมันจะไล่ได้ชุดอย่างนี้ออกมา อันนี้ ปีหนึ่งที่บอกว่าหลุดแค่งวดสองงวดนะไอ้ตัวเนี้ยแต่มันเยอะ เยอะว่าแต่มันเข่าบนหรือล่างสิก็โอเค เหมือนตารางเลขล็อกรอบนี้มันก็เข้า ที่เดียวตารางเลขล็อกไปเดินก็ได้นะครับตารางเลขล็อกเห็นไหม ตารางเลขล็อก หวยออกไปที่หนึ่งหกอยู่นี่ครับหนึ่งหก สามสี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับบนล่างอีกแล้วนะครับรอบที่นั้นก็สองหนึ่งอ่าสามแปด ใครมีตัวเจ๋งๆหนักๆนะครับเอาไปจับคู่ตรงนี้ได้เอาไปคัดได้นะครับสำหรับตารางเลขล็อก ส่วนล่าง ปักหลัก นะปักหลักใครเข้าบ้าง ออกไปที่หกหนึ่ง นะหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง ใครหลุดใครเข้าบ้างเนี่ยโอ้โหหลุดกันเยอะเลยนะครับหลักสิบอุตส่าห์ดึงมาเยอะๆ สูตรทางช่องนะครับ สูตรเดินดีนะเข้าไป หกเข้าหลายสูตรอยู่ครับของเมย์ก็เข้ามานะครับพิมมี่ก็มานะครับ สิบล่างเดินดีก็มานะครับ สูตรของทางช่องนะครับ สูตรนี้ปีนี้ยังไม่หลุดนะเพิ่งหลุดเป็นงวดแรก ในหน่วยหน่วยก็มีหนึ่งอ่ะพิมมี่ผ่านนะครับเมย์ผ่านนะครับ สูตร สองสูตรนี้ผ่านนะครับ สองสูตรนี้ไม่ของกระดาษไม่ผ่านของสูตรเดินดีไม่ผ่านก็จะผ่านอยู่ สี่สูตรนี้นะครับ ถ้าเอาไม่เอาตัวนี้มาจับมันได้หนึ่งหนึ่งเลยพี่น้อง <laughs> เอาเราว่ากันใหม่เนาะ ของพระอาจารย์ก็จะตามต่อนะครับ เห็นว่าเราหลุดงวดเดียวก็จะว่าเด้อพี่น้อง ของพระอาจารย์ อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับเด่นเก้ากับศูนย์นะครับ จริงๆถ้าออกเก้า หนึ่งเนี่ย คนจะถูกหวยกันเยอะเลยนะครับ ของแอดดังเมสไซผ่านมาสองงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็ผ่านไปที่หนึ่งหกนะครับ อันนี้เอามาให้ดูกันของแอดกุ้งก็ผ่านหกหนึ่งหนึ่งหกตัวกลับนะครับ ปกติของเพิ่นเป็นตัวตรงเข้ากลับนะครับ ของแอดโซยุโซยุรอบนี้ไม่ผ่านนะครับตกรอบอันนี้หลุดไปรอบ รอบนี้หลุดนะครับ แล้วจะมีอีกเจ้าหนึ่งแอดจะมาจับชนอันนั้นก็เดินดีเหมือนกันแต่เยอะเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาเรามาจับเซต ชนอันนี้มันก็เลยไม่ได้สามแปดแบบนี้นะครับเพราะว่า เอาหกไปเอาไว้อย่างอื่นนะครับอ่ะนี่ก็คือล่าง ส่วนบนนะครับบนมาดูกันนิดนึงก่อนที่เข้าไปสู่ เลขสูตรโบราณนะครับก่อนที่เข้าไปสู่เลขสูตรโบราณใครอยากตามตัวไหนว่าน่าจะได้รู้ว่าจะตามตัวไหน เอาบนสรุปไปที่สาม กับศูนย์นะครับ หวยออกไปที่ หวยออกไปที่แปดสี่สามนะครับตัวเด่นเรามานะครับตัวเด่นนี้มานะครับตัวเด่นมา แต่ตัวนี้มันไม่มีสาม หรือสี่เลยนะครับ ตัวสรุปเนี่ยแอดยกสี่ไว้หลักร้อยนะครับ ตัวสรุปมันก็เลยได้แค่สาม ศูนย์ สาม เก้า เนี่ยแอดว่าจะฟันหนึ่งๆตัวเนี้ย ว่าจะจับกินได้คักเลยนะ <laughs> ว่าได้ซ้ำนะครับ เด่นรอบ เอ่อเด่นรอบแรกนะครับเด่นรอบแรกสำหรับบนเนี่ย เด่นรอบแรกสำหรับบนก็จะมีสูตรในผ่านบ้างมาดูกัน ของแต๋วจ๋าจ๋าแต๋วนี่โอเคผ่านไปที่สี่นะครับผ่านนะครับของลาภผลผลทรัพย์ก็ผ่านไปที่สามนะครับของ เค เอส วาย ก็ผ่านนะครับเออของพระอาจารย์บ้านฝางเออพระอาจารย์พระอาจารย์ขอนแก่นไม่ใช่บ้านฝางพระอาจารย์ขอนแก่นก็ผ่านไปที่สามนะครับคมเพชรก็ผ่านผ่านหลายชุดเลยนะครับ ผ่านทั้งสองตัวเลยคมเพชรนะครับมีทั้งสี่ด้วยนะครับ สูตรตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรของทางช่องเองนะครับ มันเด่นมาคู่กันเลยพี่น้องมันมาตัวเด่นเนี่ยครับ สี่สี่ตั้งเยอะเลยนะครับ เอส บี ก็ผ่านนะครับ ไม่เสียดายตรงนี้นะครับ ตัวเด่นจับคู่กับตัวเด่นซะงั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกัน <laughs> บนขั้นแขวบนที่มาเลย นะครับ ขั้นแขวบนมีแต่ไหนเลยครับเห็นตัวเลขแล้วโอ้ยเสียดายเสียดายท่านพี่น้องนะครับจะให้พี่น้องได้ดีๆก็นี่สิใคร แอดบอกนะ ใครไม่ อ่า ใครดูแล้วไปไปจับเองก็ได้นะครับเนี่ยตัวเด่น มันมาด้วยกันเลยนะครับสามสี่สี่สามมันก็เลยไม่มีปรากฏตรงนี้มันก็ได้แยกกลุ่มเนี่ย เห็นไหมพี่น้องมันจะแยกกลุ่มไปอย่างเงี้ย ไม่จับแยกก็จบแล้ว <laughs> สิบบนมีใครเข้าบ้างอ้าวสิบบน อ่าแปด สี่ สามอ่ะแปดสี่สามหลักสิบก็สี่อ่ะเพียงพิงผ่านนะครับพิมมี่ผ่าน วานเรศผ่านนะครับมีหลุดไปนะครับ เด่นบนหลักสิบผ่านนะครับหลุดสองสูตรนะครับ ศูนย์กับศูนย์หนึ่งสองไม่ทำงานนะครับหลักสิบโอเค อ่ะ พอหอมปากหอมคอพี่น้อง ของใครอ่ะ หมดยัง จริงๆของ มันจะมีของไอ เออ เลขนำโชคนะ ให้ไปวางไปไหนแล้ว เดี๋ยวจะค่อยมาว่ากันเลขนำโชคประจันบานนะเข้าประจันบานนะเข้า เข้าเต็มๆเลยละพี่น้อง อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียเวลานะครับ มาลุยต่อ ลุยกันต่อ ตกหล่นตรงนี้นิดนึง จะไม่ไปไหนมาไหนเลยจะเอาแต่หนึ่งธันวาอยู่ สิบหกธันวาเลยพี่น้อง แก้ไขเป็นสิบหกธันวานะครับ รอบนี้รอบนี้รอบนี้ ได้ตัวไหนเอ่ยเรามาดูกันนะครับรอบนี้ ที่ใส่ละ รอบนี้มาดูกันว่ามันจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรมีอยู่ว่า สอง สอง หก นะครับ เอาบวกกันบวกกันนะครับ สองบวกสองเป็นสี่นะครับ สี่บวกหกเป็นศูนย์นะครับ ตัวตรงข้ามกับศูนย์คือตัวตายตัวแทนก็คือห้านะครับ ฉะนั้นรอบนี้ได้ ศูนย์ กับห้านะครับสำหรับเลขสูตรโบราณนะ เดินดีต่อเนื่องหรือเปล่าจนถึงสิ้นปีปิดท้ายให้เราไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ถ้าเป็นศูนย์ จะมากับตัวไหน เดี๋ยวมาจับคู่กันครับ ถ้าเป็นห้าจะมาตัวไหนนะครับ มันก็จะมีนะครับ ถ้าเป็นศูนย์ก็จะไล่ไปเลยตั้งแต่ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เก้าปิดท้ายรายการนะครับห้าก็จะมี ห้ามีอะไรบ้างห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งมีไหมอ่ะห้าหนึ่งมี ห้าหนึ่ง ห้า ห้าหนึ่งแล้วอันนี้ห้าหนึ่งนะฮะ ห้าสี่นะครับ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า นะ รอบนี้จะเน้นตัวไหน รอบนี้ รอบนี้ ขอดอกจันไว้ตรงนี้นะครับ รอบนี้ขอดอกจันไว้ที่ห้านะครับ ตามที่ดูข้อมูลนะครับดอกจันไว้ที่ห้าก็แล้วกัน ผิดพลาดประการใดอย่ามาว่ากันนะพี่น้อง <laughs> ก็ เด่นไว้ก่อนนะครับ รอบที่แล้วก็เด่นไป สี่นะครับรอบตอนโน้นก็เด่นไปที่สามนะ ก็ หวังว่ามันจะ ไม่ผิดพลาดประการใดนะครับศูนย์รอบนี้ราคาค่อนข้างจะไม่เยอะนะครับ ห้าจะราคาเยอะหรือภาษีดีกว่านะครับถ้าห้า มีตัวนี้น่าสนใจนะครับ มีตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวพี่น้อง ดูสองตัวนี้ไว้ให้ดีๆนะแอดขอขีดเส้นใต้ไว้ก่อน นะครับ แอดขอขีดเส้นใต้ไว้ก่อนสำหรับสูตรหวยโบราณขอบคุณไปทางเจ้าของข้อมูลของป้าป๋าด้วยนะครับ สิบหกธันวา แก้ไขให้นะครับสิบหกธันวาบนล่าง สูตรโบราณนะครับได้ศูนย์กับห้าสรุปไปที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เอ่อ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับไปกลับนะครับไม่ปักหลัก ห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้าอ่ะสรุปตามนี้ อ่ะโอเคแคปหน้าจอกันได้ครับใครอยากได้ข้อมูลเอาไปใช้งานนะครับ หวังว่ารอบนี้เราคงจะได้ มีโชคนะครับไปฉลองปีใหม่กันนะครับมีโชคมีชัยเพื่อฉลองปีใหม่กันนะครับต้อนรับ ปี งู <laughs> นะครับปีงูนะครับปีงูปีงูปีนี้ปีมังกรนะครับ หรืองูใหญ่บ้านเฮาเอิ้นมา มาโลงมาเสงนะครับ ปีนี้ปีมะโรงพรุ่งนี้ปีมะเอ้ยปีต่อไปปีมะเสงงูน้อยนะครับ ผู้ใดเป็นงูน้อยผู้ใดเป็นงูใหญ่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อ่ะสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับหวังว่าเราจะได้มีโชคมีชัยกับ เลขสูตรโบราณอีกรอบหนึ่งในส่วนของ สิบหก ธันวานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจน นะครับความสุขเป็นของทุกท่านนะครับมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ